ปกติฝ่ายค้านเขาใช้กลยุทธ์ walk out สำหรับยกมือสู้รัฐบาลไม่ได้ ก็ทำองค์ประชุมล่ม ในทางกลับกันครับรัฐบาลเห็นตัวเองจะแพ้ฝ่ายค้าน ก็ทำองค์ประชุมล่ม สมัยนี้ไม่ต้อง walk out ครับแค่ไม่เสียบบัตร การเป็นฝ่ายค้านที่สร้างผลงานเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มากกว่าเพียงแค่ค้าน แน่นอนการค้านอย่างสร้างสรรค์สามารถทำได้ คือในบางเรื่องหรือหลายเรื่องเนี่ยถ้าตรงกันกับรัฐบาล ก็สามารถจะร่วมกับพรรคฝั่งรัฐบาลได้ ไม่ใช่หัวกันนะ แต่แยกแยะว่าเรื่องไหนเป็นประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวม เราคงไม่อยากเห็นการค้านทุกเรื่อง ทางกลับกัน ถ้าเรื่องใดฝ่ายค้านเสนอมา รัฐบาลเห็นว่าดีก็สนับสนุนได้ ถ้าแบบนี้นะครับมันจะเป็นรัฐสภาแบบสร้างสรรค์ คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับภายใต้รัฐบาลที่ ตั้งขึ้นโดยติดลบ สองเรื่อง นะครับเรื่องแรกก็คือว่าวิกฤตศรัทธาของประชาชนที่เลือกพรรค ฝั่งประชาธิปไตย การเป็นรวมกับภูมิใจไทยเนี่ยคนไม่แปลกใจหรอก แต่การรวมไปถึงพรรคทางฝั่งลุงเนี่ยทำให้มีคำถามมากกับสิ่งที่เคยมีสัญญาประชาคมกับประชาชนไว้ นี่ว่าเริ่มต้นด้วยการติดลบ นะครับแล้วก็ติดลบ2คือ นี่เป็นรัฐบาลที่เรียกว่าใช้ระบบโควต้า นะครับแบ่งเค้ก แบ่งให้แต่ละพรรคเสร็จแต่ละพรรคก็ไปแบ่งกันต่อในพรรค นะครับทำให้ คนก็รู้สึกไม่ค่อยจะเชื่อมั่นเท่าไหร่นักว่า คุณเศรษฐาทวีสินจะสามารถบริหารบ้านเมืองภายใต้ครม.แบบนี้ แล้วเริ่มต้นด้วยประชาชน อาจจะมีความศรัทธาไม่มาก
เราต้องได้อำนาจรัฐ ซึ่งบันไดขั้นแรก นั่นก็คือการแลนสไลด์ ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายค่ะ
ถ้าเกิดการไม่แลนสไลด์เนี่ยนะครับทำให้สิ่งที่หาเสียงไว้ไม่ต้องทำเนี่ย เราก็คงไม่มีใครต้องทำอะไรเลยนะครับพรรคการเมืองที่หาเสียงไว้ เพราะไม่มีพรรคไหนแลนสไลด์ครับตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมา ก็มีเหตุการณ์ที่พรรคการเมืองได้เสียงเกินครึ่งเนี่ยแค่2ครั้งเอง ปี 2548 โดยพรรคไทยรักไทย แล้วก็ปี 254 โดยพรรคเพื่อไทย นะครับที่เหลือก็ไม่แลนสไลด์ ถ้าบอกว่าต้องแลนสไลด์ถึงทำนโยบายได้เนี่ยก็พอดีไม่ต้องทำนโยบายกันสักคน แล้วที่หาเสียงไว้ก็ไม่ต้องผูกมัดอะไรเลย
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
การแก้ปัญหาคือก็ต้อง รวมเสียงได้เกินครึ่งแล้วเนี่ยใช่ไหมครับก็ดูซิว่าที่คอมมิชเมนต์กันไว้ตรงไหนมันตรงกัน ปั๊บอ่ะประเภทที่1นะครับนโยบายที่ตรงกัน จดไปลงมาเลยมีกี่ข้อนั่นคือต้องทำละอันที่2ครับ แม้ว่าจะไม่ได้หาเสียงไว้ แต่ว่าไม่ได้ค้านเห็นด้วย ประเภทที่3ครับ แตกต่างกันก็ต้องคุยกันแล้วครับว่าจะเข้าหากันยังไง ถ้าแตกต่างกันมากก็ต้องสงวนไว้ ว่าไม่ใช่นโยบายรัฐบาล ถ้าแตกต่างกันน้อยก็เข้าหากัน ทีนี้พรรค เพื่อไทยเป็นแกนนำและเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ย กระบวนการตรงนี้เรายังเห็นไม่ชัดนัก เราทราบเท่าที่เพื่อไทยเขาแถลงมานะครับว่า ก็เอานโยบายเพื่อไทยเป็นหลักแล้วก็บางข้อของก้าวไกลที่ดี นะครับเพื่อไทยก็จะเอารับมาทำให้มันมีสัญญาณบางอย่างนะครับที่เราจะเห็นได้ว่ามันมีโอกาสจะเกิดความร่วมมือ ร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านซึ่งผมเห็นว่าจำเป็นผมคิดว่าตัวอย่างมันมีแล้วผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในสมัยที่แล้วก็มีพรบป้องกันและปราบปรามการอุ้มหายทรมานก็เกิดมาได้ อย่างเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องในเชิงระบบนะครับที่พรรคก้าวไกลนะครับน่าจะผลักดันคือเรามีปัญหามากนะครับเรื่ององค์ประชุม
96 ท่าน ถือว่าองค์ประชุม
ท่านประธาน
ขณะนี้ไม่ครบผมขออนุญาตปิดการประชุมครับ
เพื่อบันทึกไว้นะครับ พรรคพวก
ความจริงเขาอยู่ในสภากันเนี่ยเขาอยู่ครบนะครับ แต่เขาไม่เสียบบัตร ซึ่งนี่เป็นเรื่องแปลกมาก สามารถยกมือได้อภิปรายได้ประท้วงได้ครับแต่ไม่นับเป็นตัวเองเป็นองค์ประชุม คือปกติฝ่ายค้านเขาใช้กลยุทธ์แบบนี้นะครับ สำหรับ ยกมือสู้รัฐบาลไม่ได้ ก็ทำองค์ประชุมล่ม ในทางกลับกันครับรัฐบาลเห็นตัวเองจะแพ้ฝ่ายค้าน ก็ทำองค์ประชุมล่ม สมัยก่อนเขาเรียก walk out การ walk out คือองค์ประชุมครบเนี่ยแต่ walk out นะครับเพื่อให้มันล่ม สมัยนี้ไม่ต้อง walk out ครับแค่ไม่เสียบบัตร แต่ระบบเสียบบัตรของเราเนี่ยเป็นทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา เขาทำขึ้นมาเพื่อให้สะดวก ใช่ไหมการนับองค์ประชุมไม่ต้องยกมือแล้วเสียบบัตรพับก็นับได้เลย อันนี้ผมว่าไม่ดีนะครับแล้วผมคิดว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ น่าจะแสวงหาความร่วมมือเรื่องนี้ นะครับกับฝั่งรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งเราคงจำได้นะครับตอนที่เขาประกาศ ในช่วงที่มี MOU 8 พรรคออกมาว่าจะทำรัฐสภาให้เป็นรัฐสภาแบบก้าวหน้า นะครับแม้ว่าก้าวไกลจะไม่เป็นรัฐบาลแล้ว นะครับก็ยังผลักดันรัฐสภาแบบก้าวหน้าได้ ขณะที่ก้าวไกลยังมีตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งอยู่เนี่ย สามารถใช้บทบาทนี้ในการผลักดันรัฐสภาแบบก้าวหน้า ได้ยังไงทั้ง IT ก็ดีดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาก็ดีได้ยังไงยกตัวอย่างเช่น ง่ายๆครับทำไมองค์ประชุมมันไม่ real time ล่ะ ทุกคนก็มีบัตร ใช่ไหมครับพอเข้าสภาปั๊บ ก็เช็คเลย real time เลยเดินออกปั๊บก็ลบออกเลย ทำได้ไหม ไม่ต้องมาเสียบบัตรมันมีตัวเลขขึ้นตลอดองค์ประชุมแต่ว่าเขาไม่ทำกันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาจะอยู่นอกห้องประชุมกัน แต่การออกไปทำอะไรรู้ไหมครับเขาจะ มีการตั้งกรรมาธิการคณะต่างๆสสคนหนึ่งเนี่ยบางทีเป็น สมาชิกหรือเป็นกรรมาธิการมากกว่าหนึ่งคณะ แล้วบ่อยครั้งมากครับที่ประชุม พร้อมกัน แล้วก็บ่อยครั้งมากที่มีสสบางท่าน ลงชื่อประชุม กรรมาธิการชุดนี้นั่งสักครึ่งชั่วโมง ไปชุดหนึ่ง เดินสายประชุม แล้วคนก็คอรหานี่เพราะรับเบี้ยประชุมหรือเปล่าเพราะมีเบี้ยประชุมเรื่องนี้ก็ต้องแก้ สิ่งที่ควรจะเกิดเนี่ยนะครับคือรัฐสภาเชิง อย่างก้าวหน้า มีการประชุมที่มีประสิทธิภาพ นะครับประชุมให้มันสั้นลงได้ไหม และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือต้องเข้าใจว่าพอประชุมนานเนี่ยคนก็ ต้องออกไปข้างนอกทำอย่างอื่น ต้องเข้าใจว่าในที่ประชุมของคน500คนเนี่ย แล้วก็มีการแบ่งข้างกันแสวงหาความร่วมมือเนี่ย มันยากอยู่แล้ว นะครับ แต่สามารถทำได้ถ้าเราเข้าใจว่าไอ้การหารือกันเนี่ยมันต้องทำมาก่อนประชุม ไม่ใช่มา ว่ากัน สดๆในที่ประชุมถ้ามีกระบวนการที่หารือกันเสียก่อนประชุม นะครับที่อาจจะมากกว่าแค่วิปมาคุยกันเอาแกนนำของพรรคมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะเรื่องนี้อย่างนี้ได้ไหมเรื่องนี้ โอเคมันคงต้องมีการเจรจาแม้กระทั่งใช้คำว่าต่อรองก็ได้ นะครับแล้วก็ชัดเจนนะเรื่องนี้เราไม่เห็นด้วยนะเราขอค้าน อย่างเงี้ยแล้วโปร่งใสเปิดเผยประชาชนได้ประโยชน์ สร้างเป็นวัฒนธรรมแบบใหม่ของรัฐสภาไทย ถ้าหากว่าก้าวไกลสามารถเซตกระบวนการว่าเอาละไม่ต้องผ่านผมก็ได้ เรามาฟังประชาชนด้วยกันไหม คือแม้ว่าการทำประชามติเป็นเรื่องที่ราคาแพง นะครับเพราะกกต.ไปทำให้มันแพงเองอะ ครั้งหนึ่ง 4,000 ล้าน 5,000 ล้านมันแพงโดยไม่จำเป็นแต่ว่ายุคนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ถึงขนาดเป็นการทำประชามติตามรัฐธรรมนูญ ไอการรับฟังความเห็นของประชาชนมาตกลงร่วมกันแล้วสร้างแพลตฟอร์มร่วมกันแต่ต้องไม่ใช่โหวตที่เป็นเรื่องที่มีผลทางกฎหมาย แต่เป็นการรับฟังประชาชน นะครับซึ่งสามารถทำได้ นะครับเราแค่ กรอก ID เลขบัตรประชาชนลงไปก็ได้โค้ดมาแล้วโค้ดเนี่ยเอามา ใส่ลงไปแล้วก็โหวต เรื่องกระบวนการแบบนี้นะครับเทคโนโลยีมันมาแล้วอะ แล้วไม่แพงเลยมันฟรีนะครับอย่างที่เครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนทำมา3 ครั้งเนี่ย ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทใช้ค่าโดเมนค่าอะไรหน่อยนึงแค่หลักหมื่น ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ว่าสวให้สวเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่สวเนี่ย โหวตตามเสียงข้างมาก ของประชาชน มีคนมาร่วมโหวตตั้ง3,500,000 คนไอ้แบบนี้ทำบ่อยๆสิครับ ความหมายผมคือว่าบางที มันก็เถียงกันอะว่าอะไรคือเสียงของประชาชน ประชาชนของคุณก็มีประชาชนผมก็มีผมก็มาจากประชาชนเลือกเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่ก้าวไกลจะทำได้ข้อหนึ่งนะครับคือผลักดันให้ รัฐสภาฟังเสียงประชาชนโดยตรงให้มากขึ้น อันนี้ผมคิดว่าถ้าหากก้าวไกลนะครับสามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้นะ คือเป็นฝ่ายค้านเชิงสร้างสรรค์ มันก็จะเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ฝ่ายตรงข้าม เรื่องไหนไม่ถูกต้องก็ค้านเรื่องไหนไม่ถูกไม่ชอบมาพากลก็อภิปราย นะครับถึงขนาดไม่วางใจก็เปิดอภิปรายไม่วางใจนะครับแต่ว่าพร้อมๆกันนั้นก็สามารถทำงานเชิงสร้างสรรค์ระหว่างกันได้ตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า ถ้าก้าวไกลทำได้นะก็จะกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านที่สร้างผลงานได้ นะครับ